ผมได้บันทึกเพลงชาติ ประโยค ท้ายๆไว้ เป็นประโยคที่ สละ นะฮะเลือดทุกอย่างเป็นชาติพลีแต่ผมจะเปลี่ยน เชิญชวนประชาชนมาเปลี่ยนเป็นสละเวลาช่วยชาติเป็นชาติสุขี และจึงเถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย เรามาสละเวลา ตัวประเทศต้องการเวลาของท่าน ให้ท่านสละเวลา แล้วประเทศ จะเถลิงประเทศชาติไทยทวีเป็นชาติมหาอำนาจ ซอฟต์พาวเวอร์ชาติหนึ่งของโลก ดังนั้นการสละเวลาของท่านมีค่าและประเทศต้องการ ไม่ต้องสละเลือดอีกแล้วเพราะ ไม่มีศัตรูที่จะมาบุกประเทศไทยอีกแล้ว แล้วเราไม่ต้องไปต่อสู้ต่อกรกับประเทศใดๆสิ้น ไม่มีโอกาส แต่โอกาสที่มีและดีต่อประเทศดีกว่าการต่อสู้กันก็คือ สละเวลาเพราะต่อไปนี้สงครามของเราคือสงครามการเงินนะเราต้องสละเวลาที่จะเรียนรู้ สงครามการเงินว่าเป็นอย่างไร เราไม่ได้ทำสงคราม hard power แล้ว นะแล้วเราจะเป็น มหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์เพราะนั้นต้องทำสงครามการเงิน สงครามการเงินไม่ต้องสละ เลือดทุกหยดเป็นชาติพลีไม่ต้องแต่สละเวลา เรียนรู้คลิปวิดีโอของแอดธรรมวิไต ท่านจะพาประเทศเป็นชาติมหาอำนาจ ซอฟต์พาวเวอร์ในยุค AI อย่างแน่นอน ทำตามเราจะได้ ไม่ทำไม่ได้ครับเอาละ นั่นคือ เรื่องราว ใหม่เส้นทางเดินใหม่รถแบบ2ที่ท่านต้องเดินไปนะครับ ทีนี้รถแบบ2เนี่ย ผมจะ พาข้ามไปแล้วกันนะว่ารถแบบ2นี้ ใช้อะไรเป็นกลยุทธ์นะรถแบบ2นี้ใช้บัตรประชาชนนะ เป็นกลยุทธ์นะเป็นอาวุธลับ บัตรประชาชนนี่แหละครับ นะ เอามาลงทุน ในเมื่อขณะนี้บรรยากาศ การเมืองกำลังคุกรุ่นที่จะจัดเลือกตั้ง แล้วแนวโน้มรัฐบาลตู่ก็คงจะยุบสภา หลังเอเปก นะเพราะนั้นก็จะ เป็นเดือนธันวาคมเองน่าจะค่อนข้างจะเป็นเช่นนั้นนะถ้าแตกต่างอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการเมืองมันพลิกเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะ แต่ว่าโดยประเมินสถานการณ์แล้วน่าจะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ไอ้เดือนธันวาเนี่ยของผมก็ประกาศยกเลิกวันที่10ธันวานั่นเอง เพราะ เราใช้รัฐธรรมนูญผิดประเภท รัฐธรรมนูญที่ถูกไม่ใช้ไม่เอามาใช้เราใช้รัฐธรรมนูญที่ผิดประเภทที่ผิดอ่ะ เราใช้มาตั้งแต่แรกเลยอ่ะ วันที่10ธันวานั่นแหละ เพราะนั้นสั่งยกเลิกไม่ใช้เราไม่ใช้รัฐธรรมนูญ เราจะใช้ การปกครองแบบ โลกอนาคตนั่นเอง ที่ประชาชนปกครองตัวเองได้เพราะมีบล็อกเชน มีแอปพลิเคชัน นะฮะพร้อม แทนสสแทนพรรคการเมืองได้แล้ว นะไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาพวกเขาเหล่านั้นอีกต่อไปเลย หมดยุคหมดสมัยกัน ทีนี้ ผู้ที่จะสั่งให้มันเปลี่ยน change เนี่ย change เปลี่ยนได้ก็ต้องบัตรประชาชนนั่นเอง เพราะบัตรประชาชน คืออำนาจอธิปไตยนั่นเอง นะ ทุกคนมีแต่ใช้ไม่เป็นไม่รู้วิธีใช้ผมจึงมาแนะนำให้ ใช้ นะให้ใช้ให้เป็นฝึกหัด เพราะว่า ตั้งแต่ อดีตมาแล้วตั้งแต่2475เขาไม่ฝึกหัดประชาชนหรอก ทุกรัฐบาลที่มายึดอำนาจกันไม่ฝึกหัดประชาชนให้ใช้ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ไม่ฝึก เพราะว่าลัทธิประชาธิปไตยต้องฝึกประชาชนใช้ข้อ1ข้อ2ข้อ3 4เราต้องฝึกกันถึง10 20 30 40 ปี ที่ประชาชนใช้เป็นอย่างมืออาชีพเลย ต้องฝึกฮะ จะฝึกมากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ประเทศไหนอยากจะ เชี่ยวชาญชำนาญก็เอามันสัก30 ปีก็ยังดีประเทศไหน กลางๆก็20ประเทศไหน ใจร้อนหน่อยก็10 กว่าปีหรือใจร้อนมากก็10 ปี ก็อยู่กับ ความพร้อมอ่ะขึ้นอยู่กับ อย่างผมเซตไว้10 ปีผมเชื่อมั่นว่าประชาชนมีความพร้อมมากกว่าสมัยโบราณเพราะสมัยนี้ ต้องฝึกประชาชนเป็นโสดาบันอ่ะผมฝึกเป็นโสดาบันเลย เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยมันเร็ว นะ เราใช้โสดาบันธรรมาธิปไตยมันเร็วกว่านะครับถ้าไปฝึกแบบทั่วๆไปมันช้ามันช้ามันต่อแตก แต่ฝึกเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยมันเร็วมันไว นะเพราะฉะนั้น10 ปีนี่ ประชาชนปกครองตนเองได้เลยนะเตรียมตัวเป็นชาติมหาอำนาจแต่ว่า2 ปีนี่จะหลัง2 ปีแล้วก็จะ หลังคือช่วง2 ปีเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายไงใช้เวลาเปลี่ยนถ่าย2 ปี หลัง2 ปีแล้วก็ นั่นแหละประชาชนจะฝึกหัด บริหารเอง ไอ้ช่วงฝึกหัดมาเองเนี่ยจะมี2 สมัยก็คือ8 ปี บวกกับ2 ปีที่เปลี่ยนถ่ายก็เป็น10เพราะฉะนั้นอีก10 ปีเนี่ยประเทศไทยก็จะครบรอบ100 ปีที่เปลี่ยนการปกครองมา เราหลงทางมา90 ปีหรือเวลา10 ปีนั่นเองก็จะครบรอบ100 ปี เราก็จะประกาศเหมือนประเทศจีนประกาศประเทศจีนก็หลงทางมา70 กว่าปี ใช้เวลาปรับตัวอีกตั้ง20 ปีประเทศจีนจึงประกาศครบรอบ100 ปีเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ประกาศแล้วจีนก็เป็นเบอร์2ตอนนี้กำลัง ตั้งดุลอำนาจของโลกอยู่กับรัสเซียก็เป็นกลุ่ม SCO เซี่ยงไฮ้ Corporate นะฮะ Organize นะฮะ แต่ว่าโลกมันต้องมีดุลที่3อะแล้วดุลที่3เนี่ยมันว่างอยู่ แล้วดุลที่3นั่นแหละคือประเทศไทย ที่ผมกำลังวาง superstandard ไว้ให้ ท่านดู superstandard ท่านก็จะรู้แล้วว่าอ๋อนี่มันเป็น ดุลที่3ของโลกได้เลย เพราะฉะนั้น ประชาชนก็ต้อง ตื่นตัวเตรียมตัวสละเวลานั่งดูคลิป วิดีโอเพื่อที่จะ สร้างกลไกใหม่เรียกว่ากลไกรัฐประเภทที่2แทนกลไกรัฐประเภทที่1ซึ่งเราใช้มานาน เป็นเวลา 90 ปี เรา พบแล้วว่าไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาอีกต่อไปแล้ว หมดประโยชน์ที่ใช้เราใช้มานานแล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องพึ่งพาแล้ว รู้เช่นเห็นชาติเข้าใจแจ่มแจ้งไม่ต้องใช้บริการอีกเลย เราจะ สร้างตัวเราเองเป็นกลไกรัฐประเภทที่2เพราะบัตรประชาชนอยู่ที่เราอำนาจธิปไตยอยู่ที่บัตรประชาชนนั่นเอง ขึ้นอยู่กับเราจะ ตั้งใจเมื่อไหร่เอาเมื่อไหร่ แค่นั้นเองขึ้นอยู่กับตั้งใจเอาเมื่อไหร่ กับเนื้อกับตัวกับใจเสียคือทิ้งประเทศไทยตัวปลอมที่เป็นมา90ปีทิ้งไปเลยไม่อะไรอาวรไม่เสียดงเสียดายเลยดีใจยังหาหมดภาระ นะแล้วก็เริ่มต้นสตาร์ทใหม่นะด้วยกลไกรัฐประเภทที่2ด้วยตัวของตัวเองอะนะ แบบเนี้ยซึ่งมี step ขั้นตอนไว้ให้แล้วอยู่ในรถแบบ2ที่ผมออกแบบไว้ให้ท่านก็เพียงแค่ เข้าเรียนรู้นะเข้าเรียนรู้แล้วก็ทำตาม step ที่ผมให้ ท่านก็จะได้ ทีนี้การลงทุน เอาอำนาจแห่งรัฐเนี่ย มันก็เหมือนกับพวกพรรคการเมืองทั้งหลายคราวนี้กำลังลงทุนอยู่ เพื่อที่จะเอาอำนาจรัฐทุกพรรคการเมืองจะต้องลงทุนเพื่อไปเอาอำนาจแห่งรัฐ คนที่มีเงินเยอะมาก ก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่ารัฐธรรมนูญเราเขียนผิดไงเราเขียนให้ คนรวยเจ้าพ่อเจ้าแม่นะ เป็นผู้ที่ได้อำนาจรัฐได้อำนาจรัฐส่วนคนจนไม่ได้คนจนคุณจะต้อง โง่คุณต้องโง่นะเราต้องไปเลือกพวกนายทุนเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลทั้งหลายเพราะพวกนี้จะมีเงิน แล้วเขาก็จะไปสร้างสมาชิกในจังหวัดต่างๆนี่คือผิดนะผิดหลักประชาธิปไตยนะครับ การเขียนอย่างนี้เท่ากับว่าคุณทำให้พรรคการเมืองกลายเป็นบริษัทค้าการเมืองจำกัด เขาจึงมาค้าการเมือง เขาจึงมาค้าคือการลงทุนไงคุณก็ลงทุนซื้อไปสิที่นั่งในรัฐสภา300ที่นั่งจ่ายที่นั่งละ100ก็เท่ากับ30,000 ล้านคุณลงทุน30,000 ล้านคุณได้300ที่นั่งรัฐสภา คุณได้300ที่นั่ง คุณอยากออกกฎหมายอะไรเอื้ออำนวยกับธุรกิจคุณอย่างไรคุณจะสร้างโปรเจกต์อะไรเพื่อมีเงินทอนเท่าไหร่ คุณก็ ยกมือได้รัฐสภาผ่านหมด และโปรเจกต์นั้นก็เกิดแล้วท่านก็ได้เงินทอนทุกปีปีละแสนล้านแสนล้าน ท่านทำ3 ปีได้300,000 ล้านกับท่านลงทุนมา30,000 ล้าน ท่านก็เห็นแล้วว่าได้กำไรทั้ง10 เท่า ทำไมใครจะไม่ทำทุกคนก็ทำทั้งนั้นเลย นั่น คือการ อะไรนี่คือการทำประเทศไทยให้เป็นสินค้าเลย หมดศักดิ์ศรี นะตัวประเทศไทยกลายเป็นสินค้า เป็นสินค้าซื้อขายได้คุณมีเงินคุณก็ได้ประเทศไทย นี่คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหกนี่คือเรื่องจริง ไม่ใช่ข้อมูลเท็จที่ขึ้น อินเทอร์เน็ตมันเป็นข้อมูลจริง นะฮะ เป็นสินค้าความเป็นประเทศไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีประเทศไทยที่เป็นประเทศตัวปลอม นี่ไง เหตุผลที่เป็นประเทศไทยตัวปลอม อันหนึ่งเหตุผลหนึ่ง เหตุผลอื่นที่ก่อนหน้านี้ก็มีฮะก็คือไม่เคารพหลักวิชาก็ ไม่ได้เอาหลักวิชาที่ถูกแทนที่จะไปใช้ลัทธิประชาธิปไตยสร้างสี่ข้อให้ประชาชนใช้ เสรีภาพเป็นใช้อำนาจธิปไตยเป็นใช้ ความเสมอภาคเป็นแล้วก็ใช้นิติธรรมเป็นไม่ฝึกเลย เขาไม่ฝึกหรอกฝึกแล้วทำไมอ่ะฝึกแล้วประชาชนเป็นใหญ่อ่ะเรื่องอะไรจะฝึกอ่ะฉันจะมาปกครองประชาชนอ่ะเพราะนั้นประชาชนไม่ได้รู้ดีแล้วฉันก็จะปกครองที่เขียนตามสไตล์ฉันอยากปกครองไปไหนก็เขียนสั่งไว้ในรัฐธรรมนูญ โดยใช้หลักนิติรัฐพอเขียนแล้วทุกอย่างต้องเป็นไปตามนั้น พอรัฐสั่ง ก็คือเผด็จการนั่นเองไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับนี่เข้าใจกันใหม่ทั้งประเทศได้แล้วนะเราไม่ได้อยู่ใน ประเทศประชาธิปไตยเราอยู่ในประเทศเผด็จการซ่อนรูป อำพรางตัวเอง นะ อำพรางนะอำพรางก็คงเข้าใจนะคือแทนที่จะเห็นเป็นตัวจริงมันไม่จริงอ่ะ มันมีชุดมาใส่มาคลุมไม่ให้รู้ว่าเอ้ยมันคือเผด็จการ <laughs> มันคือเผด็จการ เปลือยออกมาก็จะรู้เลยอ๋อมันเป็นเผด็จการนั่นเองจะเปลือยได้ก็ต่อเมื่อคุณมีหลักวิชาที่ถูกนั่นเองคุณนี่สามารถแยกแยะได้ ทีนี้ประชาชนชาวไทยไม่มีหลักวิชาที่ถูกเลยไม่ถูกสอนมาเลยไม่ถูกฝึกมาเลย คุณเลยแยกกันไม่ได้ไง เมื่อแยกไม่ได้คุณก็เลยเชื่อสิ่งที่ผิด ที่ผมบอกว่า ผิดโดยคุณไม่รู้ตัวไม่เข้าใจคุณเชื่อสิ่งที่ผิดโดยไม่รู้ตัวและไม่เข้าใจ ที่ผมพูดอธิบายคุณไปแล้วคุณจะมึนงงแล้วคุณจะโมโห โกรธามากที่โอ้โหคนนี้มาพูดอะไรเนี่ย นะ เหมือนมาลบหลู่ประเทศตัวเองเนี่ย แต่หารู้ไหมประเทศตัวเองน่ะเป็นประเทศที่เป็นประเทศไทยตัวปลอมแล้วคุณจะ นับถือเหรอ หรือพูดง่ายๆก็คือพ่อของคุณรุ่นที่7ถูกโจร มาปล้นแล้วโจรก็ บีบจนกระทั่งพ่อของคุณต้อง สละทิ้งออกหนีจากบ้านไปแล้วเขาก็ดูแลบ้าน ดูแลบ้านนะฮะซึ่งจริงๆเขาก็คือคนใช้นั่นเองที่เรารับมาทุก4 ปี ดูแลบ้านแล้วเราก็ ต้องรักไอ้โจรคนนี้เพราะมันมาคุมบ้าน แล้วมันก็แบ่ง เศษให้เราเราก็ถือเป็นบุญคุณนี้แบ่งเศษมานั่นเองแล้วก็ถือเป็นบุญคุณ แล้วก็เข้าใจว่ามันเป็นเจ้าของบ้าน เพราะเราเป็นเด็กอยู่ไม่รู้เรื่อง นะจนกว่าจะมีคนมาบอกพินัยกรรม คิดว่าผมเป็นผู้จัดการมรดกแหละมาบอกพินัยกรรมว่านี่ร.7เขาเขียนไว้แล้วนะ ในพระราชเลขานั่นนะเขาเขียนไว้แล้ว ก็เขาบอกชัดเจนอยู่แล้วในนั้นบอกว่า ทั้งหมด เป็นของ ประชาชนอำนาจ ไม่ได้เป็นของหมู่กลุ่มคณะที่ไอ้หมู่คณะที่เป็นอยู่ขณะนี้ อย่าง3 ป.นี่ก็เป็นหมู่แล้วเป็นกลุ่มแล้ว หรือเป็นคณะ ก็ไม่ได้เป็นพรรคก็ไม่ได้เพราะว่าในนั้นเขียนไว้เลย หมู่กลุ่มคณะ ไม่ได้เขียนพรรคอะแต่ว่ามันก็คือพรรคนั่นแหละ หมู่กลุ่มคณะพรรคต้องฟังเสียงประชาชนเท่านั้น นะ พรรคได้เสียงไปจากประชาชนนั่นแหละนั่นก็หลอกล่อให้ประชาชนไปเลือกประชาชนก็ไปเลือกเขาได้ไปจากประชาชนนั่นเอง แต่ประชาชนสามารถถอดถอนเมื่อไหร่ก็ได้ยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เมื่อไหร่ก็ได้ตอนทุกเวลานาทีสั่งยกเลิกได้หมดเลย นะเพราะเปรียบเสมือนกับทุกๆ4 ปีก็เหมือนกับเราทำสัญญา ให้คนใช้เข้ามาดูแลคฤหาสน์เนี้ยทุกๆ4 ปี เมื่อเขาไม่ถูกใจทำงานบริหารไม่ถูกใจแล้วก็เปลี่ยนคณะได้เปลี่ยนคนใช้ได้ แต่ที่ประเทศไทย เขาจะผิดกันนะไอ้ตัวที่มายึดก็เข้าใจผิด เข้าใจตัวเองเป็นเจ้าของประเทศทั้งหมดเป็นเจ้าของอำนาจทั้งหมดไม่ใช่นะครับ อำนาจประชาชนยังอยู่เต็มร้อยไม่ได้หายไปไหนถึงแม้ท่านจะเข้าคูหาเลือกตั้งเลือก ไอ้คนใช้กลุ่มไหนก็แล้วแต่นะเลือกมาแล้วเนี่ยไอ้คนใช้เนี่ยก็คือ รัฐบาลนั่นเองอ่ะ เลือกมาแล้วเนี่ยท่านไม่ชอบไม่พอใจยกเลิกได้ นี่คือเรื่องถูกหลักวิชานะครับ แต่ที่นี่เขาไม่ยอมไปดีครับ เนี่ยแหละครับ เขาทำขึงขังไม่ยอมไปท่านก็กลัวขี้หดตดหายกันทุกวี่ทุกวันเนี่ย ท่านเขาไปได้แล้วเราก็จ่ายเงินชดเชยไปสิสมมติเขาอยู่มา2 ปีเหลือ2 ปีแล้วก็จ่ายเงินชดเชย2 ปีไป ก็ออกไปกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านเนี่ย มันเป็นแบบนั้นโดยหลัก การนะครับเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับแต่เราทำไม่เป็นไม่รู้วิธีเทคนิค ผมก็มาแนะนำให้อย่างเงี้ยนะท่านก็จะควรจะ รู้เสียว่า ตัวเองมีอำนาจอธิปไตยที่สั่งได้ผมจะมาฝึกประชาชนให้สั่งใช้อำนาจอธิปไตยท่านก็ส่งมา ตามที่ผมแนะนำก็คือรวบรวมกัน โดยหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน นะท่านก็ไปดูแล้วกันว่าหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนั้น จะต้องทำอย่างไรในแต่ละตำบล เพื่อจะตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจเมื่อจัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจแล้ว นะครับ เราจะรวบรวมใบแสดงเจตจำนงได้40 ล้านใบ40 ล้านใบนั้นไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง โดยกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนำไปประกาศเมื่อประกาศแล้ว รัฐธรรมนูญปี 60 ก็ตกไปเลยนะครับ ตกไปเลยนะครับไม่มีศักดิ์ไม่มีสี นะ ที่จะมาต่อกรกับเสียงประชาชน40 ล้านเสียงแล้วการนำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเป็นสิทธิปกติของประชาชนของประชาธิปไตยที่จะประกาศนะครับเพราะว่าทุกวี่ทุกวันไม่มีความมั่นคงเลยหนี้ครัวเรือนก็สูง ชีวิตก็อยู่ก็ลำบาก คนจนก็มากขึ้น แม้บัตรสวัสดิการก็เยอะ นะแล้วก็ยังจะเป็นภาระให้กับเด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องการเราต้องการระบบใหม่ เนี่ย เป็นเรื่องที่ทุกคนที่เป็นประชาชนต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเรา ดังนั้นหมู่บ้านทุกหมู่บ้านตำบลทุกตำบล เข้าดูงานผมเพื่อจะได้รู้ว่า หมู่บ้านตำบลท่านจะต้องทำอะไร แล้ว ท่านจะพบว่าโอ้โหมันประเสริฐยอดเยี่ยมกว่าไอ้พรรคการเมืองทั้งหลายที่มันกำลังโฆษณากันอยู่เนี่ย ให้เราหลงเชื่อติดมันงอมแงม ท่านเลือกไปเถอะมันก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับท่านเลือกมาแล้วไม่ใช่ไม่เคยเลือก ท่านได้เลือกมาแล้วได้ทำมาแล้ว ไม่ต้องไปรอให้เขามาแบ่งเศษ เงินเศษอะไรให้หรอกนะครับ ท่านนี่แหละครับจะมีทุนสำรองบุคคลคนละ4 ล้าน ถึง32 ล้านซึ่งไม่มีพรรคการเมืองไหนจะมาให้ท่านแบบนี้ มีที่นี่ที่เดียว นะฮะ ที่นี่ที่เดียวกำหนดเลยถึงแม้ไม่ได้32 ล้าน ขั้นต่ำ4 หรือ 6 ล้านก็ควรจะได้ เพราะเรามีระบบ พื้นฐานไว้ให้แล้วว่าเมื่อคุณ อายุ 60 เกษียณเมื่อไหร่ก็คุณต้องมี ผมเซตอะไรเป็น6 ล้านอ่ะเดิมทีเซตไป4 ล้านแต่ครั้นี้ยกเป็น6 ล้านเลย นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็หวังว่าคง เข้าใจนะครับ เอาละ ไม่มีพรรคการเมืองไหนเซตอย่างนี้ให้นะฮะ6 ล้านอย่างนี้ ผมจะพยายามไปที่สว่างหน่อย ขณะนี้เดินอยู่ที่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยอ่ะนะมหาวิทยาลัยสุโขทัย เลิกงานแล้วก็ มาแวะอธิบายเพื่อ มันค่ำแล้วก็ต้องไปหาอาหารแล้วนะฮะเอาละผมขอจบคลิปนี้ ให้หมู่บ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบลตื่นตัวได้แล้วครับ เงินน่ะ โดยหลักการของผมเงินเป็นรอยที่หมู่บ้านตำบลแล้วฮะเยอะแยะมากมายเลย เฉพาะ เจ้าบ้านที่มีทะเบียนบ้านและระบุว่าเป็นเจ้าบ้านก็ได้100,000แล้ว แล้วถ้าหมู่บ้านนั้นอ่ะใครที่ดูคลิปผมอ่ะแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันคนแรกของหมู่บ้านได้1 ล้าน คนที่2ได้800,000คนที่3 600,000คนที่4 400,000คนที่5ได้200,000ตามปัจจวัคคีย์ทั้ง5นั่นแหละครับที่นี่ให้เพราะถือว่าเป็นโสดาบันไง เพราะโสดาบันปัจจวัคคีย์ทั้ง5นั่นคือโสดาบันของ ศาสนาพุทธ5คนได้และยังแถมให้อีก5คนในหมู่บ้านนั้น ก็คือ6 7 8 9 10ที่แสดงตัวแสดงตนว่าเป็นโสดาบันของหมู่บ้านนั้น ก็จะได้คนละ100,000แล้วยังได้สมทบกับ100,000อีก นะรวมแล้วเป็น200,000นะพูดง่ายๆ6 7 8 9 10ก็คือได้200,000นะ ถึงแม้ให้100,000แต่ท่านได้อยู่แล้วตามทะเบียนบ้านท่านได้อยู่แล้ว อีก100,000แล้วลูกบ้านได้30,000ทำไมลูกบ้านได้30,000ไอ้30,000เนี่ยมาจาก ท่านลงทุน นะลงทุนที่จะไปเอาอำนาจแห่งรัฐเหมือนพรรคการเมืองเขาลงทุนนะที่ผมอธิบายเขาลงทุน30,000 ล้านเพื่อได้300ที่นั่งเขาก็ได้ประเทศไทยไป เขาได้เงินทอนปีละ 100,000 ล้าน ด้วยเทคนิคไหนก็แล้วแต่แล้วถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับเงินทอนนะฮะ พูดง่ายเงินโกงอ่ะโกงอย่างถูกต้องตามกฎหมายเพราะเขาไปได้ที่นั่งในรัฐสภา300ที่นั่ง ออกกฎหมายออกโปรเจกต์ออกอะไรก็ได้เทคนิคแบบไหนก็ได้เงื่อนไขไหนก็ได้ ยังไงก็ได้อยู่แล้ว <laughs> ยังไงก็ได้อยู่แล้วเพราะว่ารัฐธรรมนูญมันเขียนให้เขามาเล่นการเมืองเล่นผลประโยชน์กันเขาก็มาเล่นกันสิครับ ประชาชนต่างหากที่ทำตัว ไม่รู้ไม่ชี้เขาเอาไปกินหมดแล้วเพราะฉะนั้นถึงเวลาท่านรู้ชี้ได้แล้ว มาชี้สั่งเลยฉันปกครองเองเว้ยแล้วก็ พวกแก กินมาเยอะแล้วกินจนประเทศเละเทะหมดแล้วทำให้พวกฉันอ่อนแอหมดทั้งประเทศลูกหลานฉันก็ไม่มีอนาคตพอได้แล้ว ถึงเวลา ต้องมาดูแลประเทศเองละแค่นี้ บอกเขาไปตรงๆอย่างนี้แค่จบแล้วเพราะท่านเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของคฤหาสน์ไม่กลัวอะไรกับ ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันก็คือ เข้าใจนะผมอธิบายเนี่ยคุณเห็นภาพเนี่ยคุณเป็นเจ้าของคฤหาสน์โอ้โห พันไร่อย่างเงี้ยนะแล้วที่ดินคุณเป็นรูปขวานทองเงี้ย แล้วคุณต้องเอาคนใช้เข้ามาทุก4 ปีก็คือพรรคการเมืองอ่ะคุณก็มีตั้งหลายคณะมาคุณก็เลือกคณะไหนคุณก็เลือกกันไป พอได้มาแล้วเขาทำงานไม่ถูกใจยกเลิกได้ทุกเวลานาทียกเลิกได้ ยกเลิกแล้วก็จ่ายเงินชดเชยไปที่เหลือแต่ว่ามันอยู่มา2 ปีเหลือ2 ปีก็จ่ายเงินคืนไปให้กลับไปเลี้ยงหลานแล้วก็เปลี่ยนคณะใหม่หรือท่านจะปกครองเองก็ได้ก็เหมือนอย่างที่ผมแนะนำท่านเนี่ย คือท่านจะมาปกครองตัวเองแล้วกันเนี่ยไม่ต้องไปเลือกตั้งแล้ว เพียงจะรวบรวมใบแสดงเจตจำนงจากทุกๆหมู่บ้านเนี่ยได้40 ล้านเสียงแค่นั้นเองก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง เมื่อประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงกฎหมายไหนก็ไม่อยู่รัฐธรรมนูญก็ไม่อยู่ ตกไป ดังนั้นทุกอย่างอยู่ในมือประชาชนหมดที่จะ control ประเทศออกแบบประเทศแบบไหนอย่างไรอยู่ที่มือของท่านแหละครับ เอาละ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป คลิปนี้ก็มืดแล้วก็ต้องยุติเพียงเท่านี้ขอเชิญดูคลิปอื่นเป็นตอนไปครับเพื่อ ว่าท่านรักประเทศไทยจริงอ่ะพูดง่าย รักประเทศไทยจริง นะอยากตอบแทนคุณแผ่นดิน ท่านก็ต้อง ทิ้งของเก่าหมดเลยของประเทศไทยเพราะมันเป็นประเทศไทยตัวปลอมมาถึง90 ปี ก็ต้องทิ้งไปเลยนะแล้วมาเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่ ท่านต้องสละเวลาผมจ่ายเงินอยู่แล้วคนละ30,000อ่ะ ท่านต้องสละเวลามานั่งดูคลิปวิดีโอผมเลย เช่น 30,000นะ ท่านหยุดงานไปเลย1 เดือน ท่านได้อยู่แล้ว ผมให้ 20,000 20,000 1 เดือน ท่านนั่งดูแค่2 อาทิตย์อ่ะไอ้2 อาทิตย์นี่จัดกันเป็นชมรมเป็นศิลปินก็ได้เป็นอะไรก็ได้ ปะ พบปะเจอกัน คอเดียวกันแนวคิดเดียวกันอยู่ใน แคมปัสหรืออยู่ในอะไรที่ท่านจัดกันไปอ่ะจัดไปเลยนะ2 อาทิตย์ เรียนรู้2 อาทิตย์นะฮะ ท่านหยุดงาน1 เดือนแต่เรียนจริงๆ2 อาทิตย์เหลืออีก2 อาทิตย์นัดท่านไปเที่ยวท่านจะได้2เด้งคือได้เรียนกับได้เที่ยวโดยหยุดงาน1 เดือนตีมูลค่า 20,000 ผมจ่ายให้ละ 20,000 10,000 คุณก็จ่ายไปให้กับไอ้บริษัทห้างร้านคุณอ่ะ หยุดงานเป็น1 เดือน นะ หรือ 20,000 จ่ายไป 20,000 ก็ยังได้เลยจ่ายให้กับไอ้บริษัทห้างร้านคุณอ่ะคุณก็จ่ายให้บริษัทห้างร้านคุณอ่ะ20,000นะ เดี๋ยวเขาจะหักหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ขอความร่วมมือ ผมเชื่อว่าทุกๆหน่วยงานองค์กรให้ความร่วมมือทั้งนั้นแหละเงินก็มีเตรียมไว้ให้ละ 20,000 เงินมาทีหลังนะไม่ใช่มีจ่ายนะแต่ว่าหลักการคุณต้องเข้าใจหลักการก่อน นะหลักการต้องมาก่อนนะครับหลักการแล้วคุณตัดสินใจเอา เสียงคุณสนับสนุนส่งมา40 ล้านเสียง มันก็จะเกิดเลยไอ้หลักการเนี่ยมันจะเกิดเลยขอให้ส่งมา40 ล้านเสียงแล้วกันเพราะเสียงนั้นมันประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงไง พอประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงนั่นน่ะ ทุกหน่วยงานต้องเชื่อฟังหมด แม้แต่อันนี้เหนือกว่าศาลรัฐธรรมนูญอีกศาลรัฐธรรมนูญทุกหน่วยงานต้องเชื่อฟังตามใช่ไหม แต่อันเนี้ย เหนือกว่ารัฐธรรมนูญกฎหมายความมั่นคงนะประกาศมาปุ๊บรัฐธรรมนูญไม่มีความหมายเพราะนั้นรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ไปด้วยหายไปจ้อยเลย แล้วที่นี่มีอำนาจสามดุลก็สั่งทุกอย่างได้หมดเลยนะเป็นอย่างนี้นะอำนาจสามดุลมันครบถ้วนเลยไม่ต้องพึ่งพาศาลสั่งได้เลยเป็นรัฐาธิปัตย์สั่งได้เลยเพราะฉะนั้น สั่งไปที่ธนาคารประเทศไทยและธนาคารก็ต้องเอาเงินมาให้ เงินไม่ใช่ปัญหาขอให้40 ล้านเสียงมา เงินไม่ใช่ปัญหา ดังนั้น ประเทศไทย ถึงเวลาเกิดใหม่ได้แล้ว เลิกเป็นประเทศไทยตัวปลอมกันได้แล้วปลอมหลอกประชาชนมาตั้ง90 ปี หมดเวลาแล้วฮะหมดเวลาประเทศไทยตัวปลอมแล้วประเทศไทยตัวจริง กำเนิดก่อกำเนิดเกิดแล้ว เกิดได้ก็เพราะปัญญาของประชาชนเนี่ยเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยไงประเทศไทยก็เกิดตัวจริงขึ้นมา เพราะประเทศไทยฐานะประเทศไทยจริงๆเป็นชาติมหาอำนาจ แต่คุณสร้างกันไม่เป็นทำกันไม่เป็นทุกคณะทำไม่เป็น ผมจึงมาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด โดยคนแรงงานเนี่ยครับพานำเองหลังจากที่เรา พึ่งพาอาศัยพวกเรียนนอกเรียนสูง พวกเป็นด็อกเตอร์พวกเป็นเศรษฐีพวกเป็น ยศตำแหน่งสูงอะไรนะมาดูแลประเทศ เราเปิดโอกาสมาตลอดแล้วประเทศก็เละเทะอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละครับเพราะนั้นเลิกพึ่งพากลุ่มนี้ได้ละ หันมาพึ่งพาคนแรงงาน คนแรงงาน ซึ่งใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน สร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจเอง ไม่ได้ไปเรียนแบบฝรั่ง เราเรียนรู้เขาแต่เรามาสร้างของเราเองต่อยอดเป็นของเราเอง อยู่ในรถมาสองผมเรียบร้อยแล้วครบถ้วน โดยมีพื้นฐาน ศาสนาพุทธเป็นหลัก เอาละเดี๋ยวจะยาวยืดไป คลิปนี้ก็จบเพียงนี้นอกนั้น สละเวลาเรียนรู้ตามนะครับสละเวลาเรียนรู้ตามจำไว้ว่า ทุกหน่วยงาน นะต้องอนุญาต ต้องส่งเสริม ให้ลูกน้องคุณนะ พนักงานคุณนะหยุด1 เดือนเลยเพื่อจะ กู้ชาตินั่นเองร่วมกับขบวนกู้ชาติไปตัด2หยุดเป็น1 เดือนเลยเรียนรู้กัน เรียนรู้2 อาทิตย์ก็รู้เรื่องแล้วหลักการผมเนี่ยเรียนรู้2 อาทิตย์อีก2 อาทิตย์เที่ยวได้ เที่ยวผ่อนคลายได้ แล้ว หลังจากนั้น1 เดือนมาเริ่มต้นกันนะเดินเครื่องประเทศไทยใหม่ เนี่ย หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากประชาชนทุกท่านที่มีบัตรประชาชนนะครับดังนั้นจึงเชิญชวนให้ประชาชนเอาบัตรประชาชนมาลงทุน สร้างประเทศไทยมหาอำนาจได้แล้วนี่คือการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ดีที่สุดตั้งแต่ท่านเกิดมาไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ละ หวังว่าทุกท่าน จะ ไปเข้า ชั้นเรียนเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยกัน ทุกท่าน อย่างทั่วถึงทั้งประเทศ ผมแอดธรรมาธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ